ดูสิครับไม่มีใครเก็บพี่น้องดอกใหญ่ๆสมบูรณ์บานเบิด แมลงแทะหมดแหละ บางดอกก็จนเหี่ยวทิ้ง เห็ดปวกแดง เราเลาะหารอบๆนะ ที่จริงถ้าเขาไม่เน่านี่จะได้เยอะเป็นโลเลยนะครับในทุกท่านนะครับผม นี่เขาเน่าทิ้งนะเดี๋ยวเราลองเลาะหาใกล้ๆอีกทีหนึ่ง เวลาออกเขาจะออกเป็นกระจุกกระจุกแต่ว่า จะออกรอบโพนนะครับผมจะมีจอมปลวกเนาะ เห็ดปวกฝานเห็ดปวกแดง ดีก็ไม่มาอยู่นะครับผมตรงนี้ เน่าทิ้งเบ้อโอ้เสียดาย เปื่อยนะครับ เราลองเลาะหาโพนใกล้ๆนะครับท่านบางทีมันอาจจะออกใกล้ๆกัน แสดงว่าไม่มีใครมาหาสองสามวันมันนี้มันก็จะ เน่าแล้วนะครับผม คำโชคดีอยู่ เพราะว่าก็รู้สึกอยู่ว่าจะได้เห็ดแดงนะครับผม ตอนเราหาขี่รถมาในถนนงู เลื้อยผ่านหน้ารถด้วยนะครับวันนี้ นี่เห็ดผึ้งนะครับทุกท่าน แต่ว่าเริ่มแก่แล้วเห็ดผึ้งเริ่มเฒ่านะครับเริ่มเปื่อยเขาจะไม่เอานะ โอ้ย ไม่มีใครมาหาเลยนะครับผม เห็ดผึ้งข้าวเหนียวกับเห็ดผึ้งข้าวเจ้าเยอะมากครับท่านตรงนี้ เดี๋ยวรอดู ผู้ช่วยว่าจะได้อีกไหมเพราะว่าวันนี้ได้หมูหนึ่งเป็นจูมสวยๆ น่าจะได้แค่นี้แหละทุกท่านแต่ว่าก็พอป่นอยู่นะครับผมทุกท่านดอกใหญ่ เห็ดผึ้งออกดีดี เป็นเห็ดผึ้งข้าว แต่มันเป็นลาเนาะ นะครับมันอะไรเป็นนูนๆเราลองดูสิ เห็ดปวกไหม เดี๋ยวเราลองหาต่อดีกว่า